เด็กไม่มีหัว สวัสดีครับ ผมกับแฟน คบกันมาได้ประมาณ10 ปี เรามีความฝันร่วมกันคืออยากมีลูกสักคน ผม และแฟน เคยได้พากันไปบนบานศาลกล่าว ทั้งศาลเอ่ย ทั้งร่างทรงเอ่ย ทุกอย่าง ที่คนแนะนำว่าดี ผมก็ไปหมด จนคืนหนึ่ง ในวันที่ 12 เมษายน แฟนของผม ก็ได้ฝันว่ามีเด็กผู้ชาย มาขอเกิดเป็นลูก ในฝันนั้น แฟนผมดีใจมากครับ และได้ตอบกับเด็กคนนั้นว่า ยินดีที่จะรับเป็นลูก เวลาก็ได้ผ่านพ้นไปประมาณ2 เดือน วันหนึ่ง แฟนของผม มีอาการอาเจียน พร้อมทั้งเวียนหัว ผมนึกในใจว่าใช่แน่ๆอาการแพ้ท้องแน่ๆเลย ผมปลีไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาให้แฟน แฟนเขาก็ได้ถามว่า เอามาทำไม ผมเลยตอบไปว่า ให้คุณตรวจครรภ์ไง ผมโมโหมากครับ เมื่อแฟนบอกกับผมว่า กูไม่ได้แพ้ท้อง กูเมาค้าง ก็ไม่มีอะไรครับ และเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปประมาณ3 เดือน แฟนผมมีอาการรอบ จนรอบนี้ผมมั่นใจว่า ใช่แน่ๆแฟนท้องแน่ๆ และก็จริงอย่างที่ผมคิดไว้ครับ แฟนผม เธอตั้งท้องได้2 เดือนแล้ว ผมก็ได้ไปดำเนินการฝากครรภ์ กับหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ในจังหวัดอุบลราชธานี เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆก็ไม่มีความผิดปกติใดๆ จนครบกำหนดคลอด เขาก็ได้มีอาการเจ็บท้องคลอด คือปกติครับ ผม ก็ได้พาแฟนสาวของผมนั้น ไปคลอดปกติ เหมือนคนทั่วๆไป ลูกของผม ออกมาแล้วครับ ทางคุณหมอ ก็ได้เรียกให้ผมเข้าไปพบกับลูก ผมตื่นเต้นและดีใจมากเลยครับ ผมได้อุ้มลูกของผม แต่ ผมถึงกับผงะและน่าเสียเลยครับ เมื่อพบว่าลูกของผมนั้นไม่มีหัว ผมรีบเรียกหมอและพยาบาลมาดู แล้วบอกกับคุณพยาบาลว่า ลูกของผมนั้นไม่มีหัวครับ หลังจากนั้น ทั้งหมอ ทั้งพยาบาล ทุกๆคนต่างรุมเข้ามา กระทืบผมครับ ผมมีอาการสาหัส เนื่องจากผมบอกกับเขาว่า ลูกผมบ่มีหัว มันมีแต่ไห
What? What the fuck?
จบแค่นี้แหละครับ ชอบ ฝากกดไลค์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมจะหาเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ สวัสดีครับ